สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านตาลนะครับ มีผู้คนหลายๆคนนะครับ อยากให้ผม แรปเกี่ยวกับธรรมชาติดูดิ แรปยังไงวะแรปเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ริม แม่น้ำนะครับ คือภาพที่สวยงาม เอาแรปริมแม่น้ำอย่าถามว่าอากาศดีไหมอยากจะรู้ว่าตรงนี้มันจะมีอะไรไหมคือก็ดูแม่น้ำแล้วมันก็สวยดี แต่น้ำขุ่นไปนิด แต่ก็ยังดูดี คือธรรมชาติมันบอกแหละว่าเราสนทีละสีเขียวสีเหลืองก็ปะปนกันทุกนาที วันนี้มาแรปข้างแม่น้ำอย่าถามว่าแรปมาก ไม่ได้มาแรปมาก และก็ไม่ได้แรปยุ่งยากแค่เห็นโขดหินตรงนั้น และโขดหินก็ดูสวยดี เห็นแม่น้ำปลาก็คงจะเยอะดีมองดูริมแม่น้ำก็มีแต่ป่าหญ้าเราก็ไม่ใช่มัจจุราชหรือนักฆ่าคือเรามาชมธรรมชาติที่สวยงามถามถึงความสุนทรี ในช่วงเวลาในช่วงยามคือเรามาดูป่าหญ้าและถนนที่กว้างใหญ่ คือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ก็ริมแม่น้ำก็เอาใหญ่ คือริมแม่น้ำมันดูดีดูดีมากมาย อยากจะเล่นก็ต้องหาห่วงยางมา ไม่ต้องอายบางคนก็ขี่เรือ บางคนก็หาเรือมาขี่ก็ดูดีไปอีกแบบ ไม่ได้แสบอะไรเลย วันนี้เราแรปริมแม่น้ำอยากบอกว่าเราแรปไป เราแรปแบบนี้คือเราไม่ได้แรปจานไรคือแรปแบบ ลงน้ำหาปูหาปลาไปเราก็แรปสดก็ได้หมดก็จัดไปเลย motherfucker <laughs> แรปริมแม่น้ำนะครับแรปมั่วๆแต่ไม่ใช่คนชั่วแรปดีๆแรปมองใบไม้มองนั่นมองนี่ก็รู้สึกว่ามันดูดีคือธรรมชาติมันเสกสรรก็ได้เท่าที่มีคือธรรมชาติมันก็ชี้ให้กวีได้มาพูดได้มารำพันถึงมันคือแม่น้ำก็ต้องมีปลาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอะไรวะรู้สึกว่าเราจะแรปมั่วแต่เราก็ไม่ได้แรปชั่วนะตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำก็สวยงามอยากบอกว่าสวยงามจริงๆ motherfuck เจเนตเพียวโย underground.